ได้รับปุ๊บลองปั๊บคือดีมาก ซึมไวฉ่ำฉ่ำว้าว ขอบคุณมากๆเลยครับ เซรั่มตัวนี้ที่จะช่วยตอบโจทย์ภายในขวดเดียวสำหรับผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของ หนึ่ง ริ้วรอย หน้าแก่ สอง ขาดความชุ่มชื้น สาม ฝ้ากระรอยสิวรอยแดงรอยดำ สี่ ขาดความกระชับของผิวอายุเริ่มมากขึ้น เซรั่มคลินครับ clyn anti wrinkle serum เซรั่มตัวนี้มีส่วนผสมของ SNAP แปด ตัว SNAP แปด เป็นนวัตกรรมใหม่ช่วยในเรื่องของการลดริ้วรอย สอง แปด ดี ไฮยา เป็นซูเปอร์ไฮยาลูรอนเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว สาม ไนอาซินาไมด์หรือวิตามิน บี สาม ช่วยในการเพิ่มความสว่างกระจ่างใส ลดฝ้ากระรอยแดงรอยดำจากสิวให้ค่อยๆลดเลือนจางลง และ สี่ เปปคอ ใครที่ใช้ต่อเนื่องในระยะยาวครับ มีโปรตีนเปปคอช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอิลาสติน ผิวจะค่อยๆกระชับมากขึ้น เรียบเนียนมากขึ้น ริ้วรอยในระยะยาวก็จะค่อยๆดีขึ้นครับ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับ ที่ตะกร้า TikTok Shop ครับ